ค่ะ FC พอต่อทุกท่านนะคะ ขับรถอีกแล้วค่ะ กับการเดินทางชีวิตกับการเดินทางนะคะรถเครื่องก็ย้อนศรมาทางนี้นะคะ <laughs> ประเทศไทยนะคะเนาะเพราะว่ายูเทิร์นไกลหรือเปล่านะคะเขาเรียนหนังสืออยู่แถวนี้มั้งนะคะนี่มหาลัยเอ้าอันนี้ก็จะเลี้ยวเข้านี่ <laughs> ประเทศไทย เติม E20 นะคะ เติมน้ำมันนะคะเนาะ เราจะถึงที่สะพานใหม่แล้วนะคะเอ้าเอาไม่ใช่ไม่ใช่สะพานข้ามนี่ สะพานข้ามแยกนะจ๊ะ อันนี้ก็ ขับรถไปในเมืองนะคะเนาะ ขับรถไปสำนักงานกิฟฟารีนเชียงรายนะคะ ร้องเพลงอีกแล้วเหรอ <laughs> ร้องเพลงร้องเพลงนะคะ วันงานเทศกาลผ่านมานะคะขับรถไปร้องไปอีกแล้วใช่ไหมร้องเพลงแรกไลใช่ไหม ในปีกว่าๆไม่น่าลืมกันทำงานนะคะทำงานนะคะทำงานตามปกตินะคะอาชีพหลักนะคะ แอดก็มีงานทำอยู่แล้วเนาะก็คือมีอาชีพหลัก นะคะแต่ว่าที่ติดตามชีวิตลุงป้าเพราะเราเป็น FC แล้วเราก็สนุกและชอบไปทำบุญกับลุงกับป้านะคะได้ไปเรียนรู้วิชานะคะเนาะกับหลายๆอย่างนะก็ขอบคุณนะเขาเรียกว่าปริญญาชีวิตเนาะมันก็จะเพิ่มให้เรารู้จักนะคะ ให้เราได้รู้จักได้เรียนรู้นะคะบางทีหลายๆอย่างบนโลกนี้ที่เราไม่รู้นะคะ FC นะคะ เราก็ได้เรียนรู้นะคะประสบการณ์สอนตัวเราเองนะคะทุกเรื่องทุกราวนะคะเอ๊ะยางรถเหมือนยางมันจะอ่อนหรือยังไงไม่รู้นะอ้าวพีทีก็มีนี่พีทีก็มีหน้านี้ นะ เออยังไม่เปิดหรือเปิดแล้วเนาะปั๊มพีที อ๋อกำลังสร้างอยู่ยังไม่เปิด วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันอ อกพรรษา สัญญาว่าจะรักมั่น จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมั่นภิรมย์ พี่มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคม เมื่อพี่ต้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าก็ลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเหลียวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมั่นสัญญาบอกว่า ลืมคำมั่นสัญญาบอกว่า ออกพรรษานั้นแล้ว ขอน้องแต่งงาน คืนสู่บ้านเขาแทงแต่งเนาสนับสนุน มนต์หูฟังแล้ว เสียงยังแว่วติดหูน้องอยู่ เสียงยังแว่วติดหูน้องอยู่ คันสิบอกให้ฮู้ว่าน้องชื่นใจ ผูกรักไว้โบรักสีดำ ยังบ่จดบ่จำ ใส่ใจชายนั้น ถึงวันนัดหมายชายมานะไม่เห็นหน้า เหมือนว่าความฝัน จะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพัน แต่ว่าฉันไม่หันสายตา ว่าน้องหยิ่ง ที่จริงอะไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันนะ รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำคำมั่นสัญญา ตราบชีวานี้ยังจดจำ มองโบผูกผม เป็นโบสีชมพู แต่โบถูกใจหนู ทำไมเป็นโบสีดำ ผูกไม่มีทางแก้ รักแท้ก็คงไม่จำ ยังคงของคืนคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนค่อยเก้อเมื่อหาว่าเว คนค่อยเก้อเมื่อหาว่าเว ลูกใจแท้เทินคิดฮอดอ้าย เป็นท่าอยู่ไส นอนบ่ได้ใคร่รักมันกินน้ำตารินตกหมอน กอดนอนกันเปื้อน จากเดือนเลื่อนไปเป็นปี สิ้นปีก็ไม่มีความหวัง หากหัวซ่อนรัก กับผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกลาง หัวใจคู่ดูช้ำทุกคืน ของฝากจากเขา ให้เรารักหมดใจ แต่ทำไม ใจ เขาไปรักคนอื่น โบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืน เอาไปให้หญิงคนอื่น สำหรับน้องไม่ต้องมาสน รักปนความเจ็บความช้ำ รักปนความเจ็บความช้ำ โบรักสีดำทำน้องหมองมน ส่งถุงคนโลกลวงให้เกลี้ยง เสียงเว้าบ่จื่อจำน้อง คนฟัง คนฟังหัวใจ ฮักเขาหลงคอย หัวใจกลุ้ม <laughs> ขับรถอยู่บนดอยนะคะ FC